Fresh meat.
มาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องมีนักพากย์นรกนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง ผึ้งเล่นเกม กับเพื่อน
โอ้ยโอ้ยเจ็บคอเว้ย
เป็นเหมือนกันนั่นแหละฮะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมเป็นหวัดไอหานี่เจ็บคอ
เอออย่าลืมหายามาแก้โคความเสียด้วยครับ
ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ
ดื่มน้ำก่อน
วันนี้เรามาเล่นเกมผีนั่นเองนะ ก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ
แล้ว
Five Nights at Freddy นะครับ
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
ครับ ก็คือแบบว่าดูกล้อง แล้วก็ โอ้ shut up bro ก็คือแบบว่า ดูกล้อง แอบ ทำภารกิจ นู่นนี่นู่นนั่นนู่นนี่นู่นนั่น blah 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 ใช่ฮะ
ไป นู่น
ไปเริ่มเกมกันเลย
เอาแบบไหน
เอาละ
easy ก่อน
easy ก่อน เรามาครั้งแรกเราเลือก easy ก่อน
easy ก่อน
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเลือก hard นะฮะ และจากนั้นก็ค่อยไป nightmare เกมนี้ผมรู้วิธีเล่นนะฮะ เพราะเมื่อก่อนเล่นบ่อยมาก และเซียนด้วย เคยผ่านโหมด nightmare มาแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่อยากเล่นไอ้แม่เลยเล่นไปหัวใจจะวาย
เอาล่ะ เกมนี้คือเราต้อง
สวัสดี
ถ้าสมมุติว่ามันมาอยู่หน้าห้องเราเนี่ย ให้เรามาเปิดตู้ ไม่สิ ต้องปิดไฟก่อน จากนั้นมาเปิดตู้ เอาล่ะ เริ่มเกมมา เรามาเปิดโทรศัพท์ก่อนฮะ
โอ้
สวัสดี นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ็ด พวกเรามีข่าวมาให้พวกนาย ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนหลุดออกมาจากพื้นที่ของเรานะ ดูเหมือนว่าจะมีคนหลุดออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชนะ ตอนนี้นะ มีผู้บุกรุกกำลังจะเข้าไปในบ้านนาย กรุณาระวังตัวด้วย ล็อกประตูล็อกหน้าต่างให้เรียบร้อยนะ 1ซ่อน 2รอให้ผู้บุกรุกออกไปจากบ้าน และ 3อย่าให้ผู้บุกรุกเห็นคุณ และก็ขอให้โชคดี บลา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 เบลเบลเบลบลาบลาบลา
โชคดีโชคดีบ้าเลยล่ะ
เอาละ
แม่งจะตายหายกันหมดแล้ว
อ้าว ดูกล้องไม่ได้ เริ่มมาไฟดับเลย
ไปนะ
โอเคนะวะไปซ่อมไฟให้หน่อย
เฮ้ยปัด
ฉันรู้ นายจบวิศวะ นายคือ
I'm engineering my fucking limit!
อ๋อเดี๋ยว ต้องมาเอาแบตเตอรี่ตรงนี้ก่อน
ฟังอยู่
นี่ไง โอเคเดี๋ยวผมจะดูกล้องนะฮะ เริ่มแรกมันจะอยู่ที่ cam 2จากนั้นมันก็ไป cam 1นี่ไงจริงด้วยมันอยู่กล้องที่1นะว่ามันอยู่กล้องที่1มันอยู่กล้องที่ ถ้ามันอยู่กล้องที่ 6นี่เราก็รีบไปปิดไฟเลยนะโอเคไหมนาวะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิ
เอาล่ะตามเกมสไตล์เกมผีฮะเปิดเสียงให้ดังๆไว้ก่อนโอเคมันหายมันน่าจะไปอยู่กล้อง
มาดูกล้องด้วย
ไหนวะ กล้อง3 หรือว่ากล้อง8วะ
กล้อง
กล้อง6ยัง
กล้องห้ามันไม่มี
กล้อง 4โอ้ยกล้อง4มันอยู่กล้อง4มันย้าย
เห็นไหม
โอเคกล้อง6ยังไม่มีมันอยู่กล้อง3มันหายตัวได้หรือไงอู้เฮ้ย โอเคโอเคกูจะเช็คโทรศัพท์ คือเกมนี้นะฮะเราต้องเช็คโทรศัพท์เรื่อยๆนะฮะ นะว่ามันมาอยู่กล้อง6 หรือยังเนี่ย
โอ้ยกล้องหกกล้องหก กล้องหกกล้องหก ปิดไฟ
ปิดไฟแป๊บนึง
กล้องหก เขาเลยเขากูหลอนกูหลอนกูจะบ้าตายแล้ว
โอเคปิดตู้ปิดตู้ อยู่เฉยๆห้ามขยับ นิ่งไว้ ส่งเสียงดังได้แต่ห้ามขยับเด็ดขาด ห้ามขยับนะเพื่อน ห้ามแตะหน้าจอเลยเนี่ย มันเข้ามาแล้ว เงียบๆห้ามขยับนะห้ามหมุนตัวด้วย
กลัวกลัว
อย่าลืมนะว่าไอตัวผู้ มันปลอมตัวเป็นเพื่อนเราได้ด้วยนะเพื่อน ไปเรียงวะ โอเคมันไปแล้วเปิดตู้
โอเค ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย
ไฟเปิดไฟ
เจ็บ ปวดหลอน
เปิดปิดไฟเยอะๆเดี๋ยวไฟจะพังเอา
เออโห
โอ้อีกละดูกล้องไปนะเพื่อน
ไม่มีสี่
แล้วตรงด้านซ้ายของผมนะฮะ คือเราต้องเลี้ยงค่ายพวกนี้ไว้ให้ดีๆเลยห้ามให้มันถึง100เราต้องเช็คกล้องด้วยนี่ไงมันอยู่กล้อง2มันอยู่หน้าบ้านเรา ถ้าเราดูกล้องเยอะๆเนี่ยเดี๋ยว
ไหน ยังไม่เห็นเลย
ค่าด้านซ้ายของเราเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็จะเป็น0เองนะฮะ คืออันนี้ผมไปศึกษาวิธีการเล่นมาด้วย
โอ้ โอ้ทำไมหน้ามัน โอ้เฮ้ยมันหาย
โอเคมันย้ายกล้อง ดูกล้องดูกล้องดูกล้องมันอยู่กล้อง1ป่ะ
เช็คเลย
แล้วก็ผมไม่รู้นะฮะว่าไอตัวนี้มันคือตัวหาอะไรกันแน่แต่ไอที่แน่ๆคือไอตัวดำฟันขาวนี่มันน่าจะมีอะไรสักอย่างคือ
ห้า กล้องหก
มันอยู่กล้องไหนนี่
เดี๋ยวดูกล้องหนึ่ง
กล้อง 6ยังไม่มีอ้อมันอยู่กล้อง3ดูดวงตาด้วยสิ โอ้ยเหี้ย กล้อง 6โอเค6
โอ้ย
6ปิดไฟดิปิดไฟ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 
โอ้ย
เอ้ยรอบนี้มันจะปลอมตัวเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าวะ
กลัว เอเค เอเคมีขนมชิ้นหนึ่งไหมกูหิว
เงียบๆก่อนไอ้สัส น่ากลัว
กลัว เอเคมีขนมชิ้นหนึ่งไหมกูหิว
ถ้ากูเปิดไฟฉายโอเคเปิดไฟฉาย
ขอ เอา
อุ้ย เอ้ยนาวาอยู่ไหนอ่ะฉันเอเคเองนะ นายอยู่ไหนอ่ะ
กูตามไปไอ้โรคจิตไอ้หน้าบิดเบี้ยวไอ้คนปัญญาอ่อน
เงียบๆสิวะ โอเคไปแล้ว โอเคเปิดไฟดิเปิดไฟดิเปิดไฟดิกูจะเช็คโทรศัพท์
เปิดไฟด้วยไปด้วยกูขอเช็คกล้องหน่อย
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง มันอยู่กล้องไหนวะ
กล้องไปดูเอ้ยอยู่ก็สองสองสอง
2 2โอเคมันอยู่หน้าบ้านเรา เออมึงมันจะมีสักกล้องหนึ่งด้วยนะที่มันจะเข้ามาที่มันจะ jump scare เราถ้าเราเปิดไปดูปุ๊บมันจะรอยยิ้มแสยะเต็มกล้องเลย มันย้ายก็ มาอยู่กล้องหนึ่งปะ เออโอเค โอ้ใช่มันอยู่กล้องหนึ่ง <coughs> ดูรอยยิ้มน่ะสิ ช่างเป็นรอยยิ้มที่ น่ารักจริงๆเลย ใช่ไหม
ปิดไฟดีกว่า ไฟดีกว่า
เฮ้ยนาวาเช็คโทรศัพท์ดิกูจะเช็คกล้อง
กูขอปิดไฟนะ
หก หก กล้องหกกล้องหกเข้าตู้
ไม่ต้อง
เงียบ อย่าขยับ
ไม่
อย่าคิดแม้แต่จะแตะหน้าจอ แต่ว่า
รับผิดชอบอย่างนี้มึงต้องเอา ออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้คนโรคจิต โรคจิตไอ้บ้าสมอง
โอ้ยเดี๋ยว อะไร
อะไรขึ้นวะ
มันอยู่กล้องไหนวะ
No มันกูแค่เปิดไฟอยู่ดีๆมันก็
นาวาถ้ามันอยู่กล้อง7เราโดนตัดไฟแน่
ตูม
อ๋อมันอยู่กล้อง2 ขอร้องสัญญาณดีเถอะ
เฮ้ยกูตายไปแล้ว
ยังไม่มา
กูตายไปแล้ว
ฮะ ได้ไง
ตายไปแล้วเพราะว่า มันน่าจะเอา มือสกปรกที่ กลิ่นจากแรคคูนมาเอายักษ์กระชากหัวกูขึ้นไปขึ้นมาและกูก็กลายเป็นสเต็กมันพร้อมกับราดซอสมะเขือเทศสีแดงที่คล้ายกับเลือด
โอเค โอ้มันอยู่กล้อง4
กูขึ้นสวรรค์ชั้นแปด
โอเคตอนนี้มึงอยู่กล้องมึง เป็นอะไร มึงทำกูกลัวแน่ๆเข้าใจปะ
จะทำงานอะไร
กล้อง6ยังไม่มี กล้อง7ยังไม่มี
แม่ง
กล้อง5 ดูเหมือนว่าจะไม่มี
โอ้ โอ้ ไหนๆกูก็กลายเป็นวิญญาณแล้วกูขอไปร้านเซเว่นดีกว่า
กล้อง 6
ไปร้านเซเว่นดีกว่า
มึงไปจริงไปเล่นเนี่ย
The phone service has now been restored.
โอ้ เรียบร้อยผ่านแล้ว
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
แต่กูขึ้นสุคติ
เย้ ผ่านแล้วเพื่อน ทุกคนครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมรับดูและก็รับฟังมานะครับ
ครับ
เอาล่ะก็
คุณขอบคุณ
วันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าเราจะมาอยู่กับด่านใหม่นั่นก็คือด่าน บ้าอะไรวะ
ด่าน
ลืมเอาไปว่าผมไปละ